สวัสดีค่ะพบกับมัซีนะคะวันนี้มัซีก็นำเพลงลูกเสือมาฝากอีกหนึ่งเพลงนั่นก็คือเพลงใต้ต้นพยอมมาฟังเพลงใต้ต้นพยอมกันเลยนะคะ ลมเย็นๆฉันมาเดินเล่นใต้ต้นพยอมลมเย็นๆฉันมาเดินเล่นใต้ต้นพยอมพยอมหอมหวานเมื่อไรจะบานนะดอกพยอมจะบานก็บานจะเด็ดเอาก้านไปสานฉลอมจะบานก็บานจะเด็ดเอาก้านไปสานฉลอมจะตูมก็ตูมจะเด็ดใส่ตุ่มมังกร ลมเย็นๆฉันมาเดินเล่นใต้ต้นพยอมลมเย็นๆฉันมาเดินเล่นใต้ต้นพยอมพยอมหอมหวานเมื่อไรจะบานนะดอกพยอมจะบานก็บานจะเด็ดเอาก้านไปสานฉลอมจะบานก็บานจะเด็ดเอาก้านไปสานฉลอมจะตูมก็ตูมจะเด็ดใส่ตุ่มมังกร เพลงใต้ต้นพยอมนะคะเป็นเพลงที่ใช้ในการประกอบกิจกรรมการฝึกอบรมต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมลูกเสือ หรือกิจกรรมนันทนาการนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กับมัซีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็เนื้อเพลงเดี๋ยวมัซีก็จะเขียนไว้ที่คำอธิบายวิดีโอนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ